สบายดีทุกคน ลืมแล้ว
ลืมอีกแล้ว อ่าเป็นยังพี่น้อง
เอฟซี
ว่าไปเลย
ไอสายลมถิ่นเซโน
แมนแมนอ่าแมนวะ
ลางกระตัดเอา
อ่าผมว่าบริษัทเลยเร็วๆเลย
มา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 มื้อนี้มากินตาม
ไปกินตามทุกคนนี่พวกอาหารเต็มโต๊ะแล้ววันนี้ มาพร้อมทีมงานเลยทุกคนเนาะคือเก้าเจแตวสบายดีเด้อเอ้ย
ทีมงานทีมงานยังไง
สบายดี
สายลมถิ่นเซโนจ้าทุกคนจ้า
เอฟ ซี บ่าวสายลมมาเด้
อืม
อ
มาเด้อมากับน้องสาวคือเก่าวันนี้ทุกคนแล้วก็เอื้อย นี่นะ
บ่มักเอาเอามันหู้เหรอ
เอื้อยก็กินเก่งนี่ผมมับมับมับ หิวเข่าอ่ะเอื้อย
บ่ได้กินข้าวแต่เช้า
ใช้เบิดเลยเจียวใบอะไรกินฮะ
เบิ้ล
เจียวจ้ำใช้ใบใช้เจียวกินฮะเอื้อย
เบิ้ลนี่บางแนวเขาสั่ง
ยัง
เขาอยู่แนวเขาสั่ง้
ยังบ่โอ ธรรมดาเลย
ยัง
ตอนนี้บนแนวเขาสั่ง
กินกินกิน
ไปแล้วเนาะ
อืม นี่เป็นตำอันนี้
อืม
มาเด้อกินข้าวเที่ยง
ตำทะเลอันนี้ตำทะเลทุกคนมามา
อันนี้คืออาหารเที่ยง
ตำเจียงของพวกเราจ้า
อาหารเที่ยงของพวกเรา
นี่เห็นบ่
กินข้าวผัดกับตำ
แซ่บเลย
วนไปเลย กินข้าวผัดกับกินข้าวผัดกับตำทุกคนนี่มันเนี่ย
มีตำ ตำรวม
ตัวนี้
ตำทะเล
มันยังไงน้องโซ่ในน้อง
ข้าวผัด
เออแฮนโซ่ไปเลยนะ
เห็นโซ่เลย
น้องเรา
ข้าวพริก
ใช่
ทอด ทอดตีนไก่
เอิ้นไหมไอ้เต้า
ไผ่
ยัดตา
เดี๋ยวนี้เองดอก
ไผ่
ยัดตา
ทำมันนี้
เอาไว้สูตร
อย่าป่า
เออปปากจ้ะมาปากกระบอ คอยนั่นด้วยจ้ะ คอยถ่ายคลิปด้วยจ้ะ มือขาวเบื่อ
ก็เจ้ากับปิดเสียง
ว้า
กูไปกินข้าวกันเด้อ
อ๋อ
วว้าวว้าว
บ๊ายบาย
เจ้าก็ตั้งไว้นี่เลยโบแล้วก็ ถ่ายเอาเลย
อย่างนี้มันยิน ไปจับได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตูบนะทุกคนนะนี่นี่นี่บรรยากาศทีมงานที่เก้า นางวีรพรสบายดีไง
สบายดี งามแน่นอน
งามไม่ได้กองงานนะครับเปิ้นเปิ้น
นะคะเป็นเวิร์นอยู่
เรามากินตามพร้อมด้วยทีมงานวันนี้นะ
หัวหน้าที่พามาเลี้ยงกับบอบ
ให้หัวหน้าทีม
มันถึกเลขบะ
เบลลี่
บ่าวสายลม
เบลลี่
บ่าว
เบาสายลมถึกเลขแล้วมาเรียก
ชาแนล
บ่าวสายลม
เออเบลลี่เบลลี่ คุณบ่าวคำก็มาเลย บ่าวคำก็มาเลยบ่าวคำอะไรเลย นี่นี่นี่บ่าวคำนี่ดีมาบ่าวคำมา ก็คือลี่วะ
อ๋อเรากับบอกข่าวเลยเนาะ
โอ้อายพอบอกแล้วอายเออเลยใส่ชุดทหารอยู่เนาะเอามามา มาทุกคนมา
ร้องไปได้ย่างเข้ามาเลย
มาทุกคนมาทานด้วยกันจ้า เมื่อน้องเฮาก็กินแซ่บน้ำใช่ไหมเนาะ
บดได้ตลอด
ไม่ได้ตลอดเพราะจังหุ่นดีนะน้องเนาะ
<laughs> คุณดีเลย
ดีอะไร
บดได้ตลอด
มาทุกคนมาวันนี้ก็เหมือนเดิมจ้ามาพร้อม
อ๋ออยู่นี่ยังแดนเลยอยู่นี่
มาพร้อมทีมงานจ้า เพราะใส่ไม้บ่เป็นดอกเนาะเสียงเพลงก็บอกขับมันได แต่อยู่ในนึงกันในนึง
ก็หาลงมาสามเลยกินบ่สุกขึ้นได้
โอเคมา ว้าวพี่น้องจ๋าวันนี้เต็มโต๊ะเลยจ้ะ
มาแล้วเด้อ
เราใส่ใส่
น้ำใสใจจริงมาแล้ว
น้องเปิดจะบ่ไม้ค่ะ ไปเปิดอยู่เปิดอยู่ไปเห็นอยู่เห็นไฟอยู่
เปิด
น่าสวย
สองแก้วครับ
มาพร้อมนางเอกช่องเขาคือเก่าน้องวิไลพรมันได้นางเอกได้นางเอกช่องใหม่
โครงการสองแก้วครับ
เราก็อยากขายเบียร์
สองแก้วกลับบ่น้อง
แม่น
ว้าว
สองแก้วครับ
แรกละไปบอสองแก้ว
<laughs>
มามาจ้าทุกคนจ้า
เอาน้ำบ่
เวลาเอ่อติดตามช่องน้องเขานี่เด้อพี่น้องเรือบอก
เอาน้ำบ่ น้ำเดิม
บอกเรือช่องก็น้องเจ้าน้องช่องเจ้าก็ วิไลพร
วิไลพร
บอบอเอาอะไรคนที่กิน
สาวเซโน
ซาเซโน
นั่นนั่นแหละแทนน้ำนะ
เอ่อ ถ้าว่าคนหาบ่เห็นไปเบิ่งในกล้องคอมเมนต์พี่น้อง
คือว่าแล้วเนาะตั้งซ่องใหม่เลยบ่จือยังบ่จือ
แม่นกล้องคอมเมนต์อาจจะช่องอาจจะยังบ่ทันได้หาเห็นช่องช่องใหม่แน่
ตั้งน้ำมากินดูจะกินน้ำเด้
วิไลพร
บ่ได้สาวอันนี้ฮะแล้วเรากินไปกินมาแล้วเราอย่าลืมสื่อ
เออ
อย่าลืมสื่อเราเอง
บ่ ใครอยู่บ่ลืมซื้อแฟนพร้อมบ่
<laughs>
คันมีแฟนนี่บ่ลืมซื้อแฟนพี่น้อง
แต่มีผัวก็จะลืมว่ามีผัว
บ
โอ
ได้เพิ่น่ว่าจะแหละแต่จริงน่ะ
้
ดีแต่ยังโสดเนาะยังดีแต่
มีผัวอยู่เออ
โอ้
ยังโสด
ทีนี้ยังโสดตอนนี้โสดได้พี่น้องคนยังโสด
โสด
หนุ่ม
สาวอันนี้อย่าลืมสื่อตัวเองได้
ยังบ่มีใครเอา
หนุ่มหนุ่มคนใดสนใจคอมเมนต์ได้พี่น้อง
สาวอัน
ทักมาหาได้เด้อ
โอ้
อยากกินน้ำ
ไม่ธรรมดาจริงๆพวกนี้คนกินก็เต็มโต๊ะทุกคนทำจริงกินเลยนะ ว้าวว้าว สุดยอดตะแก่ครับนี่ตะแก่เขา
ก็คักจะเหล็กเรา
เรียกตะแก่เขาเขาไหม
เอาไหมอยากบ่มากิน
ได้เอาเลยของเขา
อืม มานี่ก็เอามากินเดี๋ยวสิไป